ผลิตภัณฑ์นี้มันช่วยเหลือได้จริงๆค่ะ
รู้สึกว่าดีขึ้นค่ะ
รู้สึกว่าจะดีขึ้นครับ
ค่ะ ถ้าให้ 5 ดาว พี่ก็ให้ 5 ดาวค่ะ
อาการดังกล่าวเนี่ยมันแทบจะหมดเลย
เขาก็ไม่เวียนหัวไม่บ้านหมุนไม่อะไรละ
แค่1กล่องนะครับ
หมอก็บอกว่า โอ้คุณยาย ความดันคุณยายไม่มีแล้วนี่
คือหายเวียนหัวหน้ามืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บ้านมันไม่เหมือนอะไร มันไม่เหมือนคนเมาอะไรเงี้ย
ผมลองทานดูนะครับ
ก็เลยลองมาทาน แล้วมันก็เห็นผลจริงๆค่ะ
วันนี้ชมพู่ก็ได้มาพบกับลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ ที่อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ได้ทานผลิตภัณฑ์ KO แล้วมีอาการดีขึ้นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมประสบการณ์ดีๆกับคุณพี่ท่านนี้นะคะ
มีอาการเวียนหัวบ้านหมุน ก็คือถ้าเป็นขึ้นมาก็จะทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ เริ่มแรกก็น่าจะมาจากการทานอาหารนะคะ ที่ว่าเราทานของมันมากแล้วก็ของทอดด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้เกิดอาการเวียนหัวบ้างบ้านหมุนบ้าง
ค่ะพี่อ้อยไปรู้จักผลิตภัณฑ์ KO ได้ยังไงคะ
ไปเจอใน YouTube ค่ะ พอดีไป search หาเกี่ยวกับไขมันในเส้นเลือดอะค่ะเราไปเจอเคสที่เส้นเลือดในสมอง
ทานไปกี่กล่องคะถึงรู้ว่ามีอาการที่ดีขึ้น
ทานไป1กล่องรู้สึกว่าดีขึ้นค่ะทานไป1กล่องรู้สึกว่าดีขึ้นค่ะ คือหายเวียนหัวหายหน้ามืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือไม่เวียนหัวไม่หน้ามืดแล้วสุดยอดมากๆเลยนะคะก็
ใช่ค่ะ อยากบอกบุญคนที่มีไขมันในเส้นเลือดหรือว่าเส้นเลือดในสมองตีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนที่มีอาการคล้ายๆอ้อยนะคะอ้อยแนะนำเลยนะคะทานดีจริงๆค่ะ
วันนี้นะคะชมพู่ก็ได้มีโอกาสมาพบกับลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ ที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ KO ไปแล้วรู้สึกประทับใจยังไง แล้วก็ก่อนทานท่านมีอาการยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมประสบการณ์ดีๆจากท่านได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตื่นเช้ามาจะมีอาการมึนงงนะครับแล้วเจอแสงแดดเนี่ยตาจะพร่าเป็นประมาณเกือบครึ่งวันแล้วถึงจะดีขึ้นนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ไปหาหมอหมอก็บอกว่าพักผ่อนน้อยหรือเปล่าหรือว่าเราดื่มแอลกอฮอล์มากไปหรือเปล่าแม้กระทั่งผมผูกเชือกรองเท้าเวลาเชือกรองเท้าหลุดก็ตาจะพร่าๆเลยนะครับแล้วก็อ่อนเพลียเราก็นึกว่าโอเคเรานอนน้อยเนอะแต่วันหนึ่งที่เราจากนอนเต็มที่แล้วไปออกกำลังกายก็ยังมีอาการอย่างนี้อยู่ครับก็ทานยาหมอมันก็ไม่ดีขึ้นนะครับผมก็เลยตัดสินใจดูตามใน
ครึ่งวัน ค่ะ
Google หรือ YouTube อะครับว่าตัวไหนมีอาหารเสริมบ้างนะครับปรากฏว่าก็ทานมาหลายตัวประมาณ
ค่ะ
2-3 ตัวมันก็
ค่ะ
ไม่ตอบโจทย์นะครับ
ไม่ตอบโจทย์
จนกระทั่งมาเจอตัวนี้นะครับก็เลยลองทานดู
ค่ะ
ปรากฏว่าทานได้ประมาณแค่1กล่องนะครับรู้สึกว่าอาการดังกล่าวเนี่ยมันแทบจะหมดเลย
หนึ่งกล่อง
แต่ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมมีอยู่ประมาณสัก 10% ได้ครับ
10% ก็คือว่า
ครับ
90% นี่คือเห็นผลชัดเจน
เห็นเลยครับ
ค่ะจากอาการเวียนหัวมึนหัวก็คือดีขึ้นมากเลย
ครับ
หลังจากทาน KO ไปแล้วก็คือใช้ชีวิตได้ปกติได้นอนช่วงระยะเวลา
สบายเลยครับ
3-4 ทุ่มเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
สบายเลยครับแล้วก็ตื่นมา
ค่ะ
fresh เลยครับ6 โมงกว่า fresh เลยฮะก็
ก็คือร่างกายกระปรี้กระเปร่าสดชื่น
โอ้ตอนนี้ไปตักบาตรทุกวันเลยครับสบายเลย้จะจริงเรื่องจริงเลยครับ
โอ สุดยอดเลยค่ะดีมากๆเลยเนาะวันนี้นะคะชมพู่ได้เดินทางมาจากจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะวันนี้ได้มาพบกับลูกค้าท่านหนึ่งนะคะที่อยู่จังหวัด
ครับ
เพชรบูรณ์นะคะลูกค้าท่านนี้ท่านประทับใจกับผลิตภัณฑ์ KO ของเรามากๆเลยนะคะท่านแจ้งเข้ามาว่าได้ทานผลิตภัณฑ์ KO ไปแล้วนะคะรู้สึกดีขึ้นนะคะดีขึ้นมากๆเลยเดี๋ยวเราไปรับชมนะคะประสบการณ์ดีๆจากท่านนะคะว่าก่อนทานท่านเป็นยังไงแล้วหลังทานมีอาการดีขนาดไหนถึงประทับใจมากให้เราได้มาลงพื้นที่ในวันนี้นะคะ
อายุ 62 ปีครับ มันเหมือนก็มันวืบมันเมาขับรถไปเหมือนกับมันวืบอะครับ นอนก็เหมือนบ้านหมุนอะไรเงี้ย
คุณพ่อทานผลิตภัณฑ์ KO ไปนานไหมคะถึงรู้สึกว่ามีอาการที่ดีขึ้น
ก็ ประมาณ 10 วันนะครับผม ประมาณ 10 วันนะครับผม
10 วันเท่านั้นเอง
ครับผม เพราะว่าวันละเช้า2เย็น2อยากหายเร็ว
ค่ะ อ๋อ ทานอยากหายเร็วก็คือทานเช้า2เย็น2ไปเลยเนาะทานแค่10
ครับผม ครับผม
วันเท่านั้นนะคะรู้สึกว่าดีขึ้นดีขึ้นยังไงคะ
ก็ลองไปนอนดูก็มันก็เอ๊ะคือบ้านมันไม่หมุนอะไรมันไม่เหมือนคนเมาอะไรเงี้ย แล้วก็กินมาเรื่อยๆมันก็รู้สึกว่าจะดีขึ้นครับ
ค่ะ
ใครชมอยู่ก็ให้ทดลองดูนะครับที่ ท่านผู้ชมดูอยู่ ผมก็ทดลองด้วยตัวเองท่านจึงจะรู้จัก
ค่ะ สวัสดีค่ะชมพู่ศูนย์จำหน่าย KO นะคะวันนี้ชมพู่ได้มีโอกาสมาพบกับลูกค้าท่านหนึ่งนะคะที่อยู่รามคำแหงนะคะลูกค้าท่านนี้นะคะมีอาการเป็นเส้นเลือดในสมองตีบนะคะได้ทานผลิตภัณฑ์ของเราแล้วรู้สึกว่ามีอาการที่ดีขึ้นเดี๋ยวเรามารับฟังประสบการณ์จากลูกค้าท่านนี้ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ สวัสดีครับ
ตอนนั้นเขาประสบอุบัติเหตุอะแล้วทีนี้ก็แบบแขนให้ปลาร้าแตะสมองตีบมันเป็นหลายอย่างเลยเขาเป็นความดันเป็นกันเป็นชักเป็นอะไรหลายอย่างอะเดินไม่ได้อยู่ประมาณสักเดือนกว่า
ค่ะ
แล้วก็กินยาตามโรงหมอที่หมอเขาให้มาก็ไม่ได้กินยาตัวไหนก็มาเจอตัวนี้แหละเขา search ดูใน Google search ดูในอินเทอร์เน็ตอ่ะ เขาก็ว่าจะลองกินดูก็เลยสั่งมาเขากินก็ประมาณแผงอ่ะเขาว่าเห็นผลของเขาอ่ะเขาเดินปกติเขาเดินแต่แบบมันก็ยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะอันทีนี้ก็ตอนนี้คือแบบเขาเดินอะไรก็คือดีขึ้นกว่าเดิมแต่คือการพูดของเขาคือเขาแบบลิ้นมันจะแข็งๆหน่อยเพราะเขาเป็นลมชักอะไรของเขาด้วยตอนเป็นใหม่ๆพูดไม่ได้แบบนี้นะติดติดขัดขัด
หลังจากทาน KO แค่แผงเดียวสามารถพูดชัดเลยแล้วก็การใช้ชีวิตได้ดีขึ้นมากๆเลยเนาะ
ตื่นมาเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่เวียนหัวไม่บ้านหมุนไม่อะไรละ
ไม่เวียนหัวแล้ว
ใช่ครับยา KO ดีมากเลยครับลองทานดูนะครับหายดีจริงๆครับผมลองทานดูนะครับลองทานดูนะครับจะหายดีมากๆเลยดียาดีมากเลยครับยา KO นะครับดีมากเลยครับ
สวัสดีค่ะชมพู่ศูนย์จำหน่าย KO นะคะวันนี้นะคะชมพู่เดินทางมาลงพื้นที่จริงนะคะที่จังหวัดนนทบุรีนั่นเองนะคะคุณพี่ท่านนี้มีอาการเช่นไรแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ KO แล้วดียังไงเดี๋ยวเราไปรับชมประสบการณ์ดีๆจากคุณพี่ท่านนี้ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นเกี่ยวกับพวกอะไรเวลาหันซ้ายหันขวาหรือมองหน้าก้มหน้าหรืออะไรเงี้ยมันมีอาการมึนหัวเหมือนจะวูบอะค่ะ
ปกติคุณพี่มีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
อ๋อไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะแล้วอาการแบบนี้เป็นมานานหรือยังคะ
น่าจะประมาณ 2-3 ปีก็พยายามก็คือดูแลตัวเองแล้วก็พยายามจะลดการแบบหันซ้ายหันขวาลงหน่อย
พี่รู้จักผลิตภัณฑ์ KO ได้ยังไงคะ
อ๋อพอดีเพื่อนแนะนำอะค่ะแล้วก็คนที่บ้านเขาทานอยู่ด้วย
คุณพี่ทานไปนานไหมคะถึงรู้สึกว่าดียังไงเอ่ย
ประมาณ15 วัน 15 วัน 15 วัน สังเกตเวลากระทำกับข้าวก็จะหันหน้าหันซ้ายหันขวาใช่ไหมอาการรถมันเหมือนมันหายไปเลยอะค่ะ
สุดยอดมากๆเลยก็คือทานแค่15 วันสามารถใช้ชีวิตได้ปกติเลยนะคะเวลาทำกับข้าวหันซ้ายหันขวาก็ไม่มึนไม่ปวดแล้วก็ไม่วูบแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะคุณพี่ประทับใจกับผลิตภัณฑ์ KO ขนาดไหนคะ
ถ้าให้5 ดาวพี่ก็ให้5 ดาวค่ะถ้าให้5 ดาวพี่ก็ให้5 ดาวค่ะ
มั่นใจขนาดไหนคะว่ามันช่วยเราได้จริง
มั่นใจได้เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็คิดว่ามันจะมีสินค้าตัวไหนที่ตอบโจทย์เราอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพอดีเพื่อนแนะนำแบบมันตรงกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ก็เลยลองมาทานแล้วมันก็เห็นผลจริงๆค่ะใครที่กำลังประสบปัญหาเป็นโรคเหมือนเมื่อวานเนี่ยก็แนะนำ KO ได้เลยนะคะรับรองค่ะก็คือ ดีขึ้นแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชมพู่ศูนย์จำหน่าย KO นะคะ วันนี้ชมพู่ก็อยู่ที่จังหวัดกรุงเทพมหานครก็ได้มีโอกาสนะคะมาหาคุณยายท่านหนึ่งนะคะ ที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ KO แล้วรู้สึกประทับใจแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคุณยายท่านนี้ก่อนว่าท่านมีอาการยังไงนะคะ
ปวดหัวแล้วก็เวียนหัวแล้วก็กินไม่ค่อยจะได้นอนก็ไม่ค่อยจะหลับ แล้วทีนี้คุณยายก็ได้ไปหาคุณหมอ คุณหมอบอกว่าความดันขึ้น180คุณยายก็ตกใจเพราะว่า ไม่เคยว่าตัวเองจะเป็นความดัน
สูงใช่ไหมคะ
ค่ะความดันสูงค่ะ
ค่ะ
ดูใน YouTube นะคะ
ค่ะ
ยายก็ทดลองสั่งมากินกล่องนึงก่อน
ก็หมายถึงว่าคุณยายเห็นโฆษณา
โฆษณาใน YouTube ค่ะ
ว่าเขากินดี
ค่ะ
ใช่ไหมคะ มีหลายๆคนมาบอกว่ากินดี เราก็เลยอยากลองทานดูบ้างใช่ไหม
คะ
ค่ะ
แล้วพอกินไปได้สักอาทิตย์กว่าๆนี้ค่ะรู้สึกว่าจะนอนหลับแล้วก็ไม่ค่อยจะเวียนหัวเท่าไหร่
ก็แค่อาทิตย์เดียวนี้รู้สึกว่า
ก็กลับไปหา
ใช่ไหมคะ
ก็กลับไปหาคุณหมออีกรอบนะคะคุณหมอก็บอกว่า โอ้คุณยายความดันคุณยายไม่มีแล้วนี่ความดันคุณยายไม่มีแล้วนี่
อันนี้ก็คือประสบการณ์จากลูกค้าผู้ใช้จริงนะคะ ทานเพียงแค่อาทิตย์เดียว
ค่ะอาทิตย์เดียวค่ะ
รู้สึกว่าอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบก็คือดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะและตอนนี้ก็เกือบจะปกติแล้วค่ะเพราะว่าทานอยู่ทุกวันค่ะพูดจากใจจริงค่ะอยากจะบอกให้เพื่อนๆที่อายุมากแล้วเหมือนคุณยายจะได้รู้ว่าผลิตภัณฑ์นี้มันช่วยเหลือได้จริงๆค่ะ